ช่วง Madame Tuang Cuisine สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์นมตรามะลิ แมคคอมิกเครื่องเทศคุณภาพ
ช่วง Madame Tuang Cuisine วันนี้ Madame Tuang ขอนำเสนอเมนูที่ง่าย แล้วก็เป็นอาหารฝรั่งแบบอร่อยนะคะทำง่ายค่ะ วันนี้เมนูชื่อว่าเพนเน่อกไก่อบชีสค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ อกไก่นี้นะคะเราจะหมักด้วยเครื่องเทศค่ะ แล้วนำไปทอดก่อนที่จะไปอบชีสค่ะ ส่วนเจ้าเส้นพาสต้าตัวนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเพนเน่ค่ะ เป็นลักษณะที่มีปลายแหลมสองด้านนะคะ พาสต้าตัวนี้ค่ะเราจะไปต้มแล้วก็มาผัดค่ะกับครีมแล้วก็เครื่องเทศค่ะ เราจะทำส่วนของอกไก่ก่อนนะคะ อกไก่นะคะ เราจะหมักด้วยตัวเครื่องเทศค่ะ วันนี้ Madame Tuang เลือกใช้เป็น Italian seasoning ค่ะ มีส่วนของสมุนไพรและเครื่องเทศผสมอยู่หลายชนิดนะคะ ตั้งแต่ตัว oregano marjoram thyme rosemary และอีกหลายชนิดค่ะ เหมาะสำหรับที่จะปรุงรสของพาสต้าต่างๆนะคะ หรือว่าเอาไปโรยบนหน้าพิซซ่าก็อร่อยค่ะ และก็เพิ่มความหอมอีกนิดค่ะ ด้วยส่วนของ garlic pepper ค่ะ อันนี้เนี่ยไม่มีเกลือนะคะ จะเป็นส่วนผสมของกระเทียมและพริกไทยค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ เราจะเพิ่มพริกไทยไปอีกเล็กน้อยค่ะ เราจะตีไข่เพื่อที่จะเอามาชุบในส่วนของไก่ของเรานะคะ ตรงนี้ค่ะเราจะผสมด้วยครีมเทียมพร่องไขมันตรามะลิค่ะ เล็กน้อยค่ะ ตีให้เข้ากันค่ะ เราโรยแป้งสาลีลงบนไก่ค่ะ เพื่อที่จะปิดเจ้าพวกเครื่องเทศที่เราหมักไว้ค่ะ ให้เขาอยู่กับเนื้อไก่แล้วก็มีความหอมค่ะ เราจะนำไก่ที่หมักด้วยเครื่องเทศต่างๆนะคะ แล้วคลุกด้วยแป้งเนี่ยนำชุบส่วนผสมของไข่และครีมเทียมพร่องไขมันตรามะลิค่ะ ก่อนที่จะไปคลุกกับเกล็ดขนมปังป่นค่ะ หลังจากที่เตรียมไก่ไว้ค่ะ เราจะไปต้มตัวเส้นพาสต้าค่ะ เราจะต้มเส้นเพนเน่นะคะ เวลาต้มเส้นค่ะ น้ำเดือดค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปในน้ำที่ต้มเส้นเล็กน้อยค่ะ เราสามารถที่จะดูเวลาของการต้มเส้นเนี่ยบนถุงนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการเอาเดนเต้ค่ะ ก็ประมาณ เจ็ด นาทีค่ะ บนถุงบนฉลากเนี่ยเขาจะบอกไว้อย่างชัดเจนค่ะ แต่ถ้าเราต้องการแบบนิ่มนะคะ สามารถที่จะต้มต่อไปอีก หนึ่ง นาทีค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเส้นลงจับเวลาเลยค่ะ ค่ะ เราจะเอาไก่ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ลงทอดค่ะ ใส่น้ำมันลงบนกระทะเล็กน้อยค่ะ ค่ะ เราจะเอาไก่ของเราค่ะลงทอดค่ะ ในส่วนของเอ่อเครื่องที่จะผัดกับพาสต้านะคะ วันนี้ Madame Tuang มีหอมใหญ่สับค่ะ กระเทียมสับนะคะ แล้วก็จะใช้พริกหวานค่ะ สีแดงสีเขียวนี่แหละค่ะ เราจะหั่นพริกลักษณะเป็นลูกเต๋านะคะ เราจะทอดให้ไก่เนี่ยมีสีเหลืองเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ แต่ว่ายังไม่สุกค่ะ ค่ะ เมื่อไก่ของเราเนี่ยมีสีพอจะเหลืองๆนะคะ เราก็จะเอาขึ้นค่ะ แล้วก็เตรียมไว้เพื่อที่จะไปอบกับชีสค่ะ สะเด็ดน้ำมันออกก่อนนะคะ พักไก่เราไว้ค่ะ เจ้าเพนเน่ของเราเนี่ยถึงเวลาแล้วค่ะ ขั้นตอนของการผัดซอสเพื่อทำพาสต้าค่ะ เราจะใช้น้ำมันมะกอกนะคะ ใส่ลงค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ใส่หอมใหญ่ค่ะ กระเทียมสับค่ะ เดี๋ยวเรารอให้หอมใหญ่เนี่ยเขาเริ่มสลดมีความหอม ตอนนี้หอมกระเทียมแล้วค่ะ เราก็จะใส่เจ้าพริกหวานลงไปค่ะ และหลังจากนั้นค่ะ เจ้าซอสของตัวนี้ค่ะ มาดามจะทำเป็น pink sauce ค่ะ ใส่ tomato paste นะคะ มะเขือเทศเข้มข้นค่ะ ลงผัดค่ะ แล้วก็เพิ่มความเผ็ดสไตล์ไทยๆนะคะ จะใส่ซอสพริกค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ ใส่ครีมเทียมพร่องไขมันตรามะลิลงไปก่อนค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยค่ะ ใส่เครื่องเทศที่เป็น Italian seasoning เพิ่มรสชาติให้ความกลมกล่อมแล้วก็ความเข้มข้นของสไตล์อิตาเลียนค่ะ เมื่อซอสเราได้ที่แล้วนะคะ เราจะตักแบ่งซอสค่ะ ส่วนหนึ่งค่ะ ลงบนไก่ค่ะ เราจะโรยชีสมอสซาเรลล่าลงบนไก่อบค่ะ และถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบเจ้าพาร์มาซานชีสนะคะ ก็สามารถจะขูดลงได้ เพื่อเพิ่มความเป็นอิตาเลียนแบบเข้มข้นอีกระดับหนึ่งค่ะ เราจะนำเข้าเตาอบค่ะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เป็นเวลา สิบ นาทีค่ะ เมื่อถึงเวลารับประทานนะคะ ไก่อบชีสของเราอยู่ในเตาอบแล้วก็พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วค่ะ เราจะเอาตัวเส้นพาสต้านะคะ ลงผัดกับซอสค่ะ อุ่นซอสให้ร้อนอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็เส้นพาสต้าค่ะ โยนลงไปเลยค่ะ ผัดคลุกให้เข้ากันค่ะ เราเพิ่มพาร์มาซานชีสขูดลงไปค่ะ โรยพาสเล่สับลงเล็กน้อยค่ะ เมื่อไก่อบเสร็จแล้วนะคะ เราเอาออกมาค่ะ เราเสิร์ฟไก่อบพร้อมกับเส้นเพนเน่ที่ผัดเรียบร้อยแล้วค่ะ โรยพาสเล่สับเพื่อตกแต่งอีกเล็กน้อยค่ะ และนำเสิร์ฟขณะร้อนๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูเพนเน่กับอกไก่อบชีสค่ะ เมนูนี้นะคะลองทำตามตวงดูนะคะ เพราะว่าทำกินก็ง่าย ทำขายก็รวย ขอนำเสนอในรายการ Madame Tuang ฟู้ดเซเลบค่ะ Madame Tuang ฟู้ดเซเลบ